สวัสดีตอนบ่ายๆครับพี่น้อง อยู่กับช่องบังเด็จ channel ครับผม วันนี้ผมไปเที่ยวสวนจตุจักรมานะครับ สวนจตุจักรกรุงเทพนะครับ และก็ได้ ปลากัดมา2ตัวนะครับ คือ แกเล็กซี่ครับคู่หนึ่ง นี่ ฝั่งนี้ตัวผู้นะครับ ฝั่งนี้คือตัวเมียนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อย นี่คือสมาชิกใหม่นะครับ นี่ครับ ตัวเมียออกสีแบบ อันนี้คือแสงธรรมชาตินะครับ เนี่ยตอนบ่ายเลย ตัวเมียออกสีแบบ สีดำนะครับ สีดำ มีเกล็ดสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน สีแดง สีขาว นะครับ นี่ตัวเมีย ไปดูใกล้ๆครับ ตัวเมีย เดี๋ยวกล้องนะครับ นี่ตัวเมียครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ก็ เอามาแล้วก็เอามาปรับอุณหภูมิก่อนนะครับ ให้อุณหภูมิน้ำให้เสมอกันก่อน นะครับ ปลาจะได้ไม่น็อกน้ำนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะแช่ไว้ประมาณ 20 นาทีนะครับ ผมก็จะปล่อยลงขวดโหลเลยนะครับ นี่ทีนี้มาดูตัวผู้ครับ กล้องสั่น ตัวผู้เดี๋ยวปรับเลย นี่ ตัวผู้ก็ออกสีแบบ น้ำเงินครับ น้ำเงิน น้ำเงินฟ้า เงินฟ้า มีเกล็ด สีดำ สีขาว สีแดงครับ จะคล้ายๆกับตัวเมียเลยนะครับ เนี่ย ตัวเมียเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ 20 นาทีกว่าแล้วนะครับ จะครึ่งแล้ว เราก็จะปล่อยปลา ลงโหลเลยนะครับ โอเค นี่ครับ นี่ครับ เราจะตัด ข้างบนนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ตอนผมตัดนะครับ นี่ครับ ผมจะปล่อยตัวเมียก่อนนะครับ ชัวร์ เรียบร้อยสวยงาม ตัวผู้ครับทีนี้ ตัวผู้ก็ลงเหมือนกัน ชัวร์ เรียบร้อยครับ โอ้ตัวเมียวิ่งใส่เลย น้ำผมก็หมักใบหูกวาง ไว้แล้วนะครับ น้ำก็จะออกสีแบบเข้มๆหน่อย เข้มๆน้ำตาลหน่อย นี่เราดูตัวผู้พองครับทีนี้ ใกล้ๆนะครับ นี่ ดู แล้ว อันนี้คือแสงธรรมชาตินะครับ สวยนะครับ ของมันโฟกัส นี่ครับ ยังรอเลย ผมก็จะเทียบ ไว้ก่อนครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ผมถึงจะ เอาลงผสมนะครับ ให้มันคุ้นกับน้ำ ใหม่ก่อนนะครับ ตัวเมียก็ยังไข่ไม่เยอะนะครับ ยังไข่ไม่เยอะนะครับ ท้องยังไม่โตเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเทียบไว้อาทิตย์หนึ่งก่อน นี่ นี่นะครับ นี่ตัวเก่งเลยครับ ตัวเก่งเลย ชอบมากนะครับ คู่นี้ เดี๋ยวผมจะซูมให้เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ ใกล้ๆเลย ไม่ชัดไม่ชัด นี่มาใกล้ๆกล้องหน่อย ไม่สู้กล้องไม่สู้กล้อง เดี๋ยวใกล้เกินถอยมา สวย แล้วมารอลุ้นกันครับว่า คู่นี้ ถ้ารัดไปแล้วมันจะได้ไข่หรือเปล่านะครับ ผมก็จะอัปเดต ปลาไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ นี่ยังสวย ตัวเมียชอบตัวเมียมากตัวเมียสีสดมากนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ